สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 3 เมษายน 2566 ราคาทองคำปรับตัวลดลงในคืนวันศุกร์จากการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์เป็นปัจจัยกดดันตลาด ขณะที่ตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐในคืนวันศุกร์ได้แก่ ดัชนีราคาการใช้จ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคลทั่วไป ซึ่งรวมหมวดอาหารและพลังงาน ดีดตัวขึ้น 5.0% ในเดือนกุมภาพันธ์ เมื่อเทียบรายปีต่ำกว่าคาดการณ์ที่ระดับ 5.1% และชะลอตัวจากระดับ 5.3% ในเดือนมกราคม เมื่อเทียบรายเดือน ดัชนี PCE ทั่วไปเพิ่มขึ้น 0.3% ในเดือนกุมภาพันธ์ ต่ำกว่าคาดการณ์ที่ระดับ 0.5% และชะลอตัวจากระดับ 0.6% ในเดือนมกราคม ท่ามกลางนักลงทุนเริ่มคลายความกังวลเกี่ยวกับวิกฤตสถาบันการเงินลดลง และตลาดยังไม่มีประเด็นใหม่ๆเข้ามา ทำให้นักลงทุนในตลาดหันไปลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงมากขึ้น โดยดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดเพิ่มขึ้นที่ 415.12 จุดในคืนวันศุกร์ ขณะที่กองทุน SPDR เมื่อวันศุกร์ขายออก 1.45 ตัน ปัจจุบันถือครองทองคำที่ 928.02 ตัน ด้านดัชนีดอลลาร์เมื่อคืนวันศุกร์เปิดที่ 102.20 จุด และเคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง 102.04 ถึง 102.63 จุด ขณะที่เช้านี้อยู่ที่ 102.90 จุด ขยับแข็งค่าขึ้น ขณะเดียวกับค่าเงินบาทกลับมาอ่อนค่าเช่นเดียวกัน จากระดับ 34 บาท 19 สตางค์ต่อดอลลาร์ มาอยู่ที่ 34 บาท 28 สตางค์ต่อดอลลาร์ในเช้านี้ โดยวันนี้คาดว่าจะเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบที่ระดับ 34 บาท 10 สตางค์ต่อดอลลาร์ ถึง 34 บาท 35 สตางค์ต่อดอลลาร์ วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำปรับตัวลดลงในคืนวันศุกร์ หลังจากพยายามขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่บริเวณ 1,990 เหรียญ ก่อนจะมีแรงเทขายลงมาบริเวณ 1,960 ถึง 1,965 เหรียญ โดยเช้านี้ราคาทองคำยังมาทำจุดต่ำสุดใหม่ ทดสอบแนวรับที่บริเวณ 1,950 เหรียญ ทำให้ภาพระยะสั้นยังมีโอกาสปรับตัวลดลงต่อ ขณะที่ภาพระดับรายวันยังอยู่ในการลักษณะการปรับฐาน สำหรับวันนี้คาดว่าราคาทองคำจะเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบแนวรับที่บริเวณ 1,940 เหรียญ และแนวต้านที่ 1,970 เหรียญ สำหรับวันนี้แนวรับที่ 1 1,940 เหรียญ แนวรับที่ 2 1,930 เหรียญ ส่วนแนวต้าน ต้านที่ 1 1,970 เหรียญ ต้านที่ 2 1,980 เหรียญ แล้วกลับมาพบกับห้างทองบุญครองพร Morning Report ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ